ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดป่านะครับพี่น้อง ป่ากว้างเลยครับ เบิ่งเนาะว่าสิพ้อเห็ดอิหยังนะครับเนาะ มื้อนี้มากันหลายคนครับ
เห็ดไข่บักใหญ่เลย
ไปครับ โอ้นี่ครับ นะครับพี่น้อง นี่เห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่นะครับ
เห็ดไข่บักใหญ่เลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแป๊บนึง ครับนี่แหละครับเห็ดไข่ครับ นี่แหละครับโอ้ดอกเห็ดไข่ครับ
ได้กินเลยอุ้ยดอกงามแท้อุ้ยหอม
ครับผม สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อันมีหมูอยู่เด้
ครับต้อง
มีหมูอยู่เด้
เราต้องหาเบิ้งอีกครับ
หาหมูมัน
นี่นะครับโอ้ สุดยอดครับเห็ดไข่นี่แหละครับนี่แหละครับก็เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่แต่ไม่รู้ของใครครับ นี่เนาะ ดอกง่ายกับดอกกระเดือครับ
ดอกผู้รู้ดีแท้
นี่แหละครับ มื้อนี้มีกระตามาใส่แล้วครับเนาะ อ่าครับผม เดี๋ยวก็สิหาไปเรื่อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้
เดี๋ยวก็เห็น
รับรองจุใจแน่นอนครับมื้อนี้ อยู่ป่ามหาสารคามครับ
อืมอืมส่งไปหามันส่งวุ้นไป
นะครับพี่น้อง ครับอุปกรณ์เฮาก็ใส่เสียมหน่อยเนาะครับเนาะนี่ผู้เชี่ยวชาญของเฮาครับ
เยี่ยมน้อยๆหา
เสียมหน่อยหาไปเรื่อยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อุ้ยดอกยางงามครับ
นี่ละอามันเห็นบ่นี่แล้ว
อืมครับ
เออ
นี่แหละครับพี่น้อง
เรียกว่าเห็ดเห็ดมันบ่ออกมันหมูตัวเดียว
ครับอ๋อนี่แหละครับ
นี่นี่อันนึงอ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ครับดอกน้อยๆมันครับ
เนี่ย ลองนึง
ครับ
เห็นบ่แต่ยังว่ามันมันอยู่เป็นหมู่
นี่แหละครับเฮาก็ใส่เสียมเนาะครับเนาะ
เออ เออ
ใส่เสียมงัดขึ้นมาเอาเนาะครับ
เออ เออน่ะ
อ๋อ
เอ้ยงามงาม
นี่ครับดอกงามครับ
เอ้ย
นี่ครับโอ้ดอกงามดอกงาม
นั่น ดอกงามดี
แหมได้แล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเห็นมันบ่ออกนี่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 อีกแล้วนี่
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ
นี่นี่อีกแล้ว
โอ้คักคักเออน้ำครับพี่น้อง
นี่
ครับ
อืม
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 นี่แหละครับโอ
อื้ม
คักคักครับ นี่นะครับมันขึ้นเป็นมุงสิแหละครับพี่น้อง เราพยายามเปิดหาด้วยครับเราอย่าเคลียร์ด้วยครับเพราะว่าเชื้อเห็ด ขันมันเดินแล้วมันสิออกให้เราเก็บเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
นี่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  นี่
นี่ครับ อืมนี่ครับ เราพยายามเปิดหานะครับพี่น้อง
ได้กินได้กินได้กิน
อืม ได้ ครับได้ป้นแล้วละยายเบียนเอ้ย <laughs> เขามีมีแต่อันจังซี่ล่ะอยู่ในตลาดขาใหญ่ๆคันขึ้นมันสิขึ้นเป็นหมู่นะครับพี่น้องครับเฮาค่อยๆเปิดหาเอาเนาะครับเนาะ
เออนะเอาโลดมันอยู่เป็นมูลละมันบ่อยู่เป็นมูล
ครับเฮาพยายามอย่าไปเคลียร์หลายนะครับพี่น้องเพราะว่า
มันก็
เชื้อเห็ดมันกำลังเดิน
มันบานให้เห็นอยู่
ครับ
มันบานให้เห็นอยู่
อดอดเปรี้ยวไปกินหวานนะครับพี่น้องเขาเอิ้น บ่แม่นว่าเคลียร์จน เชื้อมันเซาเดินครับ มันจะเกิดแค่นั้นแหละครับ นี่แหละครับโอ้ยางงามเลยครับพี่น้อง เอาแบบจุใจเนาะครับเนาะ นั่นมันจะขิมมีดด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ
เว้ยมาเบิ่งในอีนี่งามคือหยังนี่
หาเลยหาเลยมาหา
หาอยู่หม่องน้ำมันนี่เลยบ่ต้องไปทางไหนแล้วบ่ค่อยได้บ่แม่น ฮะบ่แม่น
ไหนเฮ็ดยังไงนะ
นี่
บ่แม่นนี่แน่
โอ้ยเจ้าคือได้ดอกงามแต่ยังว่าแม่นนี่มารอนี่
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
นี่มานี่
เฮ็ดดอกไข่เด้อนี่
มารอนี่
แต่ว่าบ่มีหมู่
นั่นมองนี่
เอาละครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยครับ นี่แหละครับอ่าวิถีของอีสานบ้านเฮาครับ
นั่นละกูได้ดอกนึงที่หันละ เฮ็ดดอกไข่ มันเป็นคนหาคักแน่แต่ว่ามุนเนาะ นี่คนมาที่ไหนหา
นี่แหละครับเฮากะ พยายามเปิดหาเอาครับพี่น้องเฮาอย่าไปเคลียร์เด้อครับ คันเคลียร์นี่เชื้อเชื้อมันสิบ่เดินนะครับเนาะ พอเชื้อมันบ่เดินแล้วมันสิบ่เกิดนะครับ หาเพื่อลูกเพื่อหลานไปนำนะครับพี่น้อง เฮาก็พยายามเปิดเปิดเปิดเบิ่งเอาครับ นี่ครับวิถีของอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
นี่ละมองมันเกิด
ครับ
หาผู้นี่มันก็ต้องมีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มาหมองพี่แม่
อ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องนี่ก็เห็นอีกแล้วครับ อ่าอันนี้เห็ด เห็ดน้ำหมากนะครับเนาะอันนี้เห็ดดิน นะครับเก็บเลยเก็บเลย นี่แหละครับธรรมชาติมันรังสรรค์มาให้เฮานะครับเฮาก็ ซอยกันอนุรักษ์นำนะครับ บ่แม่นว่าฮ้อนได้ฮ้อนกินนะครับมัน ก็สิสูญหายตายจากของเฮานะครับเฮาก็ เวลาหาเห็ดเฮาก็อย่าไป เคลียร์จนเชื้อมันตายเด้อครับพี่น้อง เนาะ นี่แหละครับหาไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆเฮาก็ได้เรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ อ่าวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับเนาะ โอ้นี่ครับเห็ดไข่เนาะ นี่แหละครับเห็ดไข่ สุดยอดครับสุดยอด อ่าเอานำมาเอา อ๋อ นี่นะครับ วิธีการเอาเห็ดนะครับ
อ้าเดี๋ยวไฟต้นได้ดอกแบบนี้
อ่าหาเบิ้งอยู่รอๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆ
คนหอมเห็นเห็น
อ่าอยู่ใกล้ๆละหาเบิ้งครับ อ่าเห็ดไข่นี่มันจะบ่เกิดไกลกันนะครับพี่น้อง
โอ้ยผู้ใดไม่เหยียบเห็ด เห็ดไข่โอ้เห็ดหน้าแดง
แต่ว่าหมดครับพี่น้องหลาย ครับเดี๋ยวก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อ่าในการเก็บเห็ดไข่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปบ่ยาวนะครับเพราะว่ายาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าได้กับประมาณประมาณนึงเดี๋ยวก็สิ เอาเป็นว่าเป็นคลิปที่สองคลิปที่สามมาแล้วกันเนาะครับเนาะครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าสิจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวจะสรุป เดี๋ยวจะสรุปเห็ด ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับว่าเห็ดอยู่สารคามหรือพื้นที่สารคามนี่อุดมสมบูรณ์ขนาดใด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันนะครับ ครับสวัสดีครับ